ผมอยากได้เย่หลานมากเลยนะเพราะว่าด้วยความจักรแลสีขาวมันทำให้แบบดึงดูดมากๆแถมเป็นธาตุน้ำแต่ว่าผมก็มีธาตุน้ำอยู่แล้วนะแต่ว่า ผมก็อยากได้เธออยู่ดีอุ้ยนี่ไงสีทองไอ้เหี้ยไม่ได้การันตีด้วยทุกคนเย่เย่หลานเย่หลานขอร้องละขอร้องละ
こういった事例もあるのか。
เฮ้ยภาษาญี่ปุ่นแล้วเป็นไง
かくも世は広大で、記事にあふれるかな。
อย่าได้เรื่องกันนะ ญี่ปุ่นแล้วฮะทุกคนก็กลับมาอีกในรอบสิบล้านปีสำหรับ Genshin Impact นะฮะก็ห่างหายไปโคตรนานแบบว่าผมเล่นตลอดนะแต่ผมแค่ไม่ได้อัดคลิปอะตอนนี้อุ้ยอุ้ยโหมาแป๊บนึงนะเดี๋ยวเจอมาเจอเขาเรียกว่าอะไรอะหิ่งห้อยเดี๋ยวไปเอาก่อนเลยหิ่งห้อย
いいぞ。
ฮีโซอุ้ยเสียงญี่ปุ่นน่าเล่นขนาดนั้นเลยเหรออุ้ยทำไมไม่ใช้ตั้งนานแล้วเสียงญี่ปุ่นนะโอ้โหเดี๋ยวนะตรงนู้นมีลูกแก้วมังกรแต่ว่าเราเก็บไม่ได้โอ้โหแล้วเราจะไปไงทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอากล่องนี้ก่อนก็ได้มึงมาเลยสักหน่อยไหมไอหุ่นยนต์ก็มาเลยครับโอ้โหเวลห้าสิบหกนี่สายฟ้าไป overheat เอ้ยไม่ใช่ overload นี่นี่ระเหยอุ้ยเปียกนุ่มระเหยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเราเลยสักนิดอืมอ๋อผมรู้แล้วน่าจะต้องใช้ธาตุดินหรือเปล่าในการเอ่อเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งในตรงนี้เราเอาตัวธาตุดินมาเรามีตัวธาตุดินหรือเปล่านะผมไม่เคยเปิดเสาธาตุดินเลยธาตุดินน่าจะน้องโลนี่ไงน้องโลน้อยเหรออุ้ยโอ้โหน่ารักมากเสียงมันเล่มเลยนี่น้องโลแม่งไม่บังจอจอบังไม่โอ้ขี่ลอยมากงี้เลยเหรอมีกล่องด้วยนะมีกล่องด้วยซูโก้ยมากซูโก้ยได้แล้ววะได้เพชรสองเม็ดเอ้าแล้วเราจะขึ้นไปตรงนี้ไงทุกคนเราน่าจะต้องใช้ตัวละครหลักเราต่อหินขึ้นไปแล้วก็กระโดดไปเก็บแต่ว่าผมแม่งดันเอาเป็นธาตุลมมาดิแม่งเอ้ยไม่เป็นไรแล้วกันนะเดี๋ยวตรงนี้ค่อยว่ากันผมไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องเลยนะถ้าไม่ได้อัดคลิปเนี่ยผมไม่ได้กดเนื้อเรื่องเลยนี่ก็เหมือนแบบมันมาให้ไหนเนี่ยหาวิธีการขึ้นไปที่ Jade Ember Jade Chamber Chamber ยิงปืนผมไปนั่งดูเนื้อเรื่องมาแล้วหลังจากที่ได้ห้าดาวผมได้สัญญากับน้องไว้ว่าจะไปดูเนื้อเรื่องเกมนี้แล้วสุดท้ายผมก็ไปดูมาเอ่อเรียกว่ารู้รู้เราเราระดับหนึ่งนะฮะก็ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างผมก็ดูล่วงหน้าไปเลยก็เลยโอเคไม่เป็นไรอันนี้น่าจะต้องใช้ลมหรือเปล่าแน่โอ้โหโคตรฉลาดน่าจะชอบกินปลาฮึบบินบึ้มบึ้มผมมีกล่องด้วย อุ้ยอุ้ยลื่นลื่นอุ้ยเกือบตกเมื่อกี้แม่งสไลด์กลับไปที่เลี่ยนเฮ้ยอะไรอะดูเหมือนเราอยู่ใกล้กับป้อมปืนใช่ไหมตรงนี้เป็นป้อมปืนให้ใช้เอ่อป้อมปืนยิงเพื่อส่งขึ้นไปเดี๋ยวนะมึงจะไปที่ Jade Chamber แล้วมึงต้องใช้ป้อมปืนยิงตัวมึงไปแทนลูกกระสุนปืนมึงคิดว่า Tom and Jerry เหรอไม่เงยเดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อแป๊บนึงนะรู้สึกว่าชื่อนี้มันเอ่อไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เป็นชื่อเป็นเอ่อเอาเป็นคนดีแล้วกันนะแล้วสรุปเราต้องไปบริเวณเออโอเคป้อมปืนได้จริงๆแล้วผมมีพอที่จะเปิดตู้รองตู้ถาวรได้หนึ่งครั้งเป็นหนึ่งโลนะฮะแต่ว่าผมยังไม่ได้เปิดเลยก็คิดว่าจะเปิดเปิดดีไหมเปิดดีไหมวะเนี่ยจริงๆผมอยากได้เนี่ยชีฉีจริงๆก็ตัวไหนก็ได้แหละก็ขอให้มันเป็นห้าดาวอาวุธก็ได้อะไรก็ได้เพราะว่าไงมันก็ตู้ถาวรอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ต้องได้ในสักวันใช่ไหมจีนดีกว่าเออจีนน้องคุณพี่จีนผมอยากได้มากไอตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยเดงดิงยาเดเดย่าเนี่ยเดย่านี่มันคือตัวอะไรวะตัวอะไรวะเดย่าเปิดเลยแล้วกันนะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบลำด้วยดิประเด็นอะปึ้มนี่นั่นแหละครับตามนั้นสีม่วงเหมือนว่าเริ่มจะชินขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วว่าเปิดไปไม่ต้องหวังหาเลยหรอกแม่งก็ได้แต่อุ้ยเฮ้ยจงหยุนไอติมจงหยุนชอบกินไอติมเฮ้ยเอาว่ะทุกคนได้จงหยุนด้วย เรียบร้อยอุ้ยตัวนี้ผมอยากได้ผมชอบผมเคยพูดในคลิปเก่านู้นแล้วว่าผมชอบตัวนี้มากจงหยุนจุนหยันเจียมหยำนี่ก็ผ่านไปประเกือบเดือนแล้วนะหลังจากที่อุ้ยมีกล่องด้วยหลังจากที่ไม่ได้เล่นเขาเรียกว่าไงนะไม่ได้อัดคลิปเกมนี้ประมาณเดือนหนึ่งผมก็ไปนั่งฟาร์มอย่างเมามันมันเมาผมเกลียดการต่อสู้แบบนี้มากจะต้องปีนขึ้นปีน โอ้ยติดติด โอเคกล่องนี้เปิดไงวะเฮ้ยข้างล่างมีข้างล่างอีกแม่โอ้โหโคตรกล่องท้านรกตีเลยเผาผ่าน X-Burner Air อืมเปิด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 ปึ๊บปึ๊บเอ้ามันไปตีตัวอะไรข้างนอกวะนะอ๋อมันมีตัวข้างล่างอยู่ตัวหนึ่งถึงว่าเปิดกล่องนู้นไม่ได้ติดตัวข้างล่างนี่โอ้โหกล่องอื้อสามกล่องเปิดจนอิ่มเลยอะอิ่มหนำสำราญไปเดี๋ยวเราต้องไป ยิงปืนเดี๋ยวนะแล้วมันจะส่งเราไปยังไงวะผมสงสัยมันไม่ใช่ปืนใหญ่นี่ใช่ไหมอันนี้เราต้องสู้กับคนพวกนี้ป่ะเนี่ย come on เอาไม่ต้องสู้หยุดเดี๋ยวนี้พวกเธอเป็นใครถึงได้กล้าบุกรุกมาในสถานที่สำคัญขนาดนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยทำไมไพมอนเสียงน่ารักขึ้นมาทันทีไร้สาระก่อนอื่นจะต้องคุมตัวบุคคลน่าสงสัยแล้วค่อยว่ากันมาเลยจัดให้ราบคาบเดี๋ยวนะมึงคือแบบว่ามึงจะกบฏอย่างเดียวเลยนะตัวเราเนี่ยรู้สึกจะคุยกันดีๆไม่ได้เลยดูดดูดบุ้ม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 ตายหมดใช่ไหมหมดยังหมดละหยุดเดี๋ยวนี้นี่มันเรื่องอะไรกันท่านเคเคหลิวเคคิวเหรอผมอ่านไม่ถูกต้องผิดด้วยนะพวกเธอจะขึ้นไปที่ Jade Chamber งั้นเหรอพวกเธอเป็นใครพวกเธอคือแขกที่ถูกเชิญมาและต้องพบกับท่านลี่ยูลี่หยุนคิวคิวชิวหลิวเฮียเนี่ยอ่านยากจังว่าผมไม่อ่านภาษาจีนไม่ได้จริงๆอะหนึ่งในเจ็ดดาราเลยวะเจ็ดเทพดาราอะไรสักอย่างว่าผมลืมแล้วผมไปนั่งดูมานี่พูดถึงเรื่องที่มนุษย์สามารถซ่อมกลไกที่ท่านเซียนสร้างขึ้นมาได้เอ๊ะ ทำอาหารผมเดามานี่ไงหาวัตถุดิบที่ไพมอนต้องการไปได้เลยค่ะเชฟไพมอนเออเก็บมาได้แล้วไม่ไงต่อเปิดกรงอ๋อเนี่ยเปิดกรงเปิดเอาแม่งใช้กุญแจขอบคุณมากที่ช่วยนะนักเดินทางไม่งั้นฉันคงเน่าตายในคุกนั่นกองโจรสลัดพวกนั้นเนี่ยตอนอารมณ์ดีก็ไปดูแลดอก Sweet Flower แต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็หันมาทำร้ายฉันแทนเรื่องเล็กน้อยเรื่องเล็กน้อยอ๋อฉันเข้าใจแล้วฉันจะเตรียมของขวัญตอบแทนเอาไว้ให้เธอทั้งสองคนแน่นอนเลยมึงใครเนี่ยเหม็นดันเหม็นดันเหม็นดันคือใครเนี่ยพูดเหมือนแบบพูดยูยิ่งใหญ่เลยอะเหม็นดันมีอยู่แล้วค้าขายของโบราณจะไม่มีของขวัญได้ยังไงกันล่ะมีสิงเจอรี่เรามีกล่องใส่ของขวัญที่ดีที่สุดในทั้งเจ็ดประเทศแล้วแหละกรุณารอสักครู่ฉันจะไปบอกเถ้าแก่คุณสามารถรับกล่องนั่นได้โดยที่ไปหาที่เธอได้ทุกเมื่อเลยนะเยี่ยมไปเลย Sugar Frosted Slime ของเรามีกล่องหรูๆใส่แล้ว Sugar Frosted Slime ต้องใส่กล่องหรูๆด้วยวะ Sugar Frosted Slime อ๋อนี่ไงค่า slime แน่เลยมานี่เจ้า Sugar Frosted Slime จงกลายเป็น Sugar Frosted Slime เดี๋ยวนี้อืมอืมสวยเฮ้ยนั่นมัน Fire Frosted Slime เอ้ยไม่ใช่เออนั่นแหละเราไปทำ quest ต่อไปเอากล่องใส่ Sugar Frosted Slime สวัสดีครับมาเอากล่องใส่ Sugar Frosted Slime slime วิสวัสดีคนที่ชื่อเมนดันบอกว่าเราสามารถมาที่ร้านค้าเพื่อรับกล่องสวยๆได้นะลุงเหม็นเหรอบอกฉันหมด <laughs> ลุงเหม็นบอกฉันหมดแล้วต้องขอบคุณพวกเธอทั้งสองคนไว้สินค้าที่ดีที่สุดในร้านฉันน่ะล้วนเป็นของลุงเหม็นเอามาให้ทั้งนั้นแหละถ้าเขาเป็นอะไรไปธุรกิจของฉันคงไปต่อไม่ได้แน่นอนเลยเอานี่ตัวกล่องของขวัญที่เป็นของโบราณคงมีอายุอย่างน้อย ร้อยสี่สิบปีก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ลองดูว่าพอใช้ได้ไหมอ่ะโว้ใช้ได้ใช้ได้จริงสิขอยืมอย่างอื่นด้วยได้ไหมอ่ะแน่นอนสิของที่อยู่บนนั้นน่ะเชิญเลือกได้ตามสบายเลยคนดีหม้อดินที่ดูน่าสงสัยนั่นไม่เลวนะใช้ของโบราณเป็นเป็นเอ่อชามผสมเสร็จแล้วชูก้าฟอร์เตสลามที่ไม่มีใครเหมือนมันคือเฮียอะไรยูก้าฟอร์เตสลามไอสัตว์อ๋อนี่คือชูก้าฟอร์เตสลามเหรอเอาชูก้าฟอร์เตสลามมาให้ต้องพูดอย่างนี้ปะเนี่ยอยากไปอินนาซึมะอยากไปอินนาซึมะเฮ้ยนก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 นางนวลนกนางนวลยิงนกนางนวลดิโดนปะเฮ้ยโดนแน่เลยหายไปเลยอ่ะสวัสดีครับเอ่อบูหยุนตามหาคกเซคกเซสวัสดีที่นี่มีดวงจันทร์ไหมใช่แล้วเอากี่ดวงไม่สะดวกจะบอกจำนวนน่ะตอบได้ดีท่านทั้งสองเชิญไป chamber จากทางด้านนี้ได้เลยคืออะไรวะนี่ไม่ใช่รหัสลับของแขกแต่เป็นรหัสลับของยูเฮนนี่มันอะไรกันอ๋อเดี๋ยวเราบอกรหัสลับของเจ็ดเทพโจรสลัดเดินขึ้นไปได้เหรอเฮ้ยนี่ไงอันนี้หัวหน้านี่อะไรกุ้งกุ้งวะชื่อเหมือนกุ้งอ่ะผมจำได้อยู่นี่ไงหนิงกุ้งฉันรอพวกเธอมาเนิ่นนานผู้ที่กลับมาจาก <laughs> ยูยูเอ็นหยุนยูเอ็นหยุนคลานส์เอาถูกไหมวะยุนหยุนคลานส์เหรอให้ฉันเหรอขอบใจมากนะฉันเชิญพวกเธอทั้งสองคนแต่กลับมาทำให้ลำบากหวยแหละวังแห่งนี้ลอยอยู่บนฟ้าและสูงกว่าภูเขาทั้งมวลมันมันลอยได้ยังไงวะพี่ผมอยากรู้มากฉันเชื่อว่าต้องมีสักวันหนึ่งที่เงาของมันสามารถครอบคลุมทั้งเจ็ดประเทศได้มีแขกภายนอกเพียงไม่กี่คนที่มีสิทธิ์ขึ้นไป Jade Chamber สวยมากเลยอะอยากได้ตัวนี้มันมีไหมเนี่ยหนิงกุ้งเนี่ยผมอยากได้อะหรือว่าเวอร์โกเดฟ <laughs> กว่าถูกไหมเนี่ยก็คือคนของพวกเธอไม่ใช่คนของวันศูนย์อิงทั้งหมดล้วนเป็นคนของเราแหวงแหวงแหวงเฮียอะไรรู้สึกว่าตั้งแต่เอ่อเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นนี่น่าฟังขึ้นเยอะถึงว่าพูดคุยกับหนิงกุ้งสวัสดีครับคุณหนิงกุ้งเธอน่าจะเคยฟังเรื่องราวของเทพอสูรมาใช่ไหมล่ะเทพเฮียเลยโอ้โหหรูหรามากล่าหรูหรูหราเดี๋ยวนะห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ยปวดฉี่โอ้มาแล้วทั้งสองคนตามสบายเลยนะถือซะว่าที่นี่เป็นบ้านของตัวเองได้กูหยิบหมดอะบ้านกูหยิบหมดอะบ้านขาดแคลนโมลาด้วยดิแต่ถ้าต้องให้เธอเลือกที่จะเชื่อคนใดคนหนึ่งระหว่างฉันกับเอ่อเคเคคิวเคควยกูเรียกมันว่าควยกูจะเรียกอันนี้ว่าควยแค่นั้นแหละไปยังจุดที่ทำตำแหน่งไว้บนหิมะกระดาษโอเคมันก็คือสมบัติเป็นที่สมบัติอะไรเมื่อกี้ปะมีรับปะเนี่ยเฮ้ยมีเว้ยบินร้อยบินร้อยไปหาจงหลินที่เอ่อนั่นแหละมาร์ชต้องเวลากันจังเลยนะฉันเองก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันนั่นแหละเจแชมเบอร์สนุกไหมล่ะใหญ่มากเลยหรูหรามากอลังการมากๆเป็นสถานที่ที่ดูแพงที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยล่ะใช่แล้วเจแชมเบอร์น่ะไม่เป็นสองรองใครในลี่หยานลี่ยูเอนี่ก็เจอกุ้งแล้วใช่ไหมเจอแล้วกุ้งอ่ะเธอทั้งรวยทั้งใจกว้างแถมเป็นคนนมใหญ่ต่างหาก น่าเสียดายแต่ไม่ใช่อุ้ยกันยูน่ารักมากคนนี้คนคอสเพลย์ก็น่ารักเหมือนกันสวัสดีเอ่อกันยูสวัสดีนักเดินทางไม่น่าเชื่อว่าคุณจะจำชื่อได้จำได้แน่นอนครับเพราะมันเขียนอยู่ตรงนี้เลยหนึ่ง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 หนึ่ หนึ่ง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 อัตตาเอตัวเองเฟลิกซ์ฟาดหุยด้วยต่อยแม่งเลยคุณหมายความว่าออกหน้าให้ตำแหน่งฝ่ายกลางเพื่อเจรจาหรือว่าใช้วิธีการต่อสู้ของคุณเปลี่ยนแปลงความสมดุลอะไรบางอย่างเหรอ เอ้าจงหลินหายเฮ้ยจงหลิน warp หรือว่าจงหลินคือโกคูไปที่ Golden House Golden House เอ่อเอา warp ไม่ได้ด้วยนะต้องเดินโอเคได้ warp ไปนิดนึงก็ยังดีวะขี้เกียจเดินทองคำและเงาตามหาความจริงคุณถึงได้เป็นศูนย์กลางแห่งกระแสน้ำวนสักทีสิ่งที่รอคอยคุณอยู่ท่ามกลางทองคำนั่นก็คือความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นไอ้เหี้ยชายนั่นแหละว้าวที่นี่คือ Golden House งั้นเหรอเฮ้คนดีดูนั่นสิโอ้รู้สึกว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้วเรารีบไปดูกันเถอะว่าเอ่อ X Q เอเอ Square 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 มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าใช่ไหม Square สวัสดีครับ Square ขออนุญาตตรวจสอบนะครับอันแน่กูเดินไปตรงกลางพวกไอ้เหี้ยชายมาเลยมาดูตาเอ๋อะยัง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 น่าจะต้องไปข้างบนก่อนแน่นอนในฐานะผู้เอ้ยผู้นำทางภารกิจของพวกเธอก็คือสำเร็จแล้วเอ้ยเสร็จสิ้นแล้วทำไมต้องมาหาเรื่องใส่ตัวด้วยล่ะเอออะไรอ่ะหากพวกเธอเป็นคนของฟาทุยคงได้รับเงินรางวัลต้อนโตจากท่านทาริสตาแล้วล่ะแต่น่าเสียดายที่ตอนนี้มีเพียงแค่คนไร้ค่าคนหนึ่งเท่านั้นเองนะนะปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าใครอนุญาตแต่มันอยู่ที่ว่าใครห้ามฉันได้ต่างหากล่ะช่วงเวลาของการแลกเปลี่ยนและวางแผนได้ผ่านไปสักทีหนึ่งจริงๆจริงๆแล้วฉันเกลียดการใช้เล่ห์เหลี่ยมแบบนี้มากๆเลยล่ะแต่เพื่อจากพอดีนี้ฉันทนได้ต่อไปเรามาสนุกกับเรื่องโปรดของฉันก็แล้วกันนั่นก็คือ เฮ้ยมาเดมาเดมาเดเปิดก่อนได้เปรียบด้วยอู้ท่าน้ำหนูท่าน้ำหมอเจอสายฟ้าไหมไอ้ชายมึงมันไม่ได้เก่งอะไรหรอกจริงไม่ได้เก่งอะไรเลยจะตายแล้วเนี่ยอุ้ยโอ้โหโคตรแรงคุณอุ้ยแรงมากประมาทไม่ได้เฮ้ยแปลงร่างแปลงร่างมันแปลงร่างทุกคนมันแปลงเป็นร่างสายฟ้าสายฟ้าเจอน้ำสายฟ้าเจอน้ำสายฟ้าเจอน้ำเจอลมเจอทุกอย่างเจอทุกสิ่งใครบอกกูสู้มึงไม่ได้ไอ้ชายอะไรนะครับใครสู้ไม่ได้นะครับไอ้กระจอกเฮ้ยอะไรอ่ะกูชนะไม่ใช่เหรอไม่เลวนี่นะฝีมือดาบของเธอนี่น่าสนใจจริงๆเลยแต่ก็เท่านั้นแหละเฮ้ยลมดูดโอ้ยใช้สองท่านเลยละกันอืมลมบวกหินเป็นแล้ววะตกผลึกเอ้ยไม่ใช่กระจายนึกไม่ถึงเลยว่ายังจะมีไพ่ตายซ่อนอยู่อีกคุณหลอกใช้เราเพื่อที่จะเข้าใกล้โซวีสควียอย่าโวยวายเหมือนกับเด็กน้อยหน่อยเลยนะเรื่องพวกนี้น่ะสำหรับคนที่มีประสบการณ์แล้วนะก็แค่เรื่องกล้วยๆนั่นแหละชีโดรี่งั้นฉันขอรับโนสิทธิ์ของโมแรกไปเลยละกันไม่มี <laughs> อย่างนี้นี่เอง คาดไม่ถึงจริงๆนั่นแหละที่แท้เธอก็ชิงลงมือไปก่อนแล้วงั้นเหรอเฮ้ยอะไรอะซาสึเกะเอ้าเชี่ยเอ้าแปลงร่างได้ด้วยผมต้องไปคาบอาหารมาไว้ละแม่งกลายเป็นเอ่อเทพทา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 เรียทาทาเรียป่าวะหูฉากสวยมากทุกคนอันนี้ไม่ได้อวยนะแม่งเลือดกูเหลือแค่นิดเดียวเองอะทุกคนเฮ้ยผมต้องตั้งใจหลบละหลบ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 อุ้ยตายเชี่ยเอ้ยไม่น่าเลยกูผมว่าผมต้องชุบว่ะแล้วก็ใจเย็นๆแล้วก็ใจเย็นๆไฟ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 เฮ้ยหลบหลบหลบตายแล้วตายแล้วอีกสองทีอีกสองทีตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอเคคนนอกวะทะคนนอกดูเขาสิกลายเป็นเหมือนเดิมแล้วลองคิดดูทีพวกเธอไม่มีทางได้โนซินก่อนฉันแน่นอนไม่ว่าโนซินจะอยู่ที่ไหนก็คงไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเธอนั่นแหละเทพแห่งกระแสน้ำออสเตรียอ่านถูกไหมเนี่ยต้องเรียกเคโทสมาช่วยนะโอ้ยภาพสวยมากเจ้าทะเลเรียกเจ้าทะเลมากัดแขนแชงคูดอ๋อเจ็ดแชมเบอร์จะมาช่วยกันยับยั้งเพื่อที่จะไม่ให้มันแบบว่าเลวร้ายไปมากกว่านี้แต่ว่ากูขอฮิวกันได้ไหมพวกเธอมาที่นี่ได้ยังไงฮะเฮ้ยนี่พวกเซียนนี่นา คุย ไพว่ายังเรียกว่าคุยเลยเมื่อกี้โอ้ยคนหล่อเสียวมาดามปิง <laughs> มาดามปิงชื่อเหมือนไฮโซปิงเลยเนาะช่วยกันเร็วประสานพลังเฮ้ยระบำจันทราเซรามูนแปลงกายย่าพลังแห่งจันทราจะลงทันแกเองวิโล่โล่ไม่มีโล่ด้วยอะไรอะวงเวทพระเจ้าเก่งขนาดนั้นเลยอะไรวะเนี่ยอ๋อป้อมปืนโอ้โหเดี๋ยวนะมึงเสกงี้ได้เลยเหรองั้นสร้างเมืองคงจะง่ายมากเกคิเรนเจอร์แม่งผสมรวมพลังใช้ป้อมปืนยิงสัตว์ทะเลวิฟาทุยเราต้องเป็นคนคุ้มกันไม่ให้ฟาทุยมาขัดขวางใช่ไหมแต่เลือดกูน่าจะไม่มีนะคุยนั่นไงเลือดกูเหลือพันหนึ่งอ้อยมันหิวให้ easy ละอ๋อเราต้องคุ้มกันเรื่องง่ายๆกับอย่างการคุ้มกันเนี่ยเรื่องง่ายๆเรื่องง่ายๆเรื่องง่ายๆโอ้โห monster ก็อดซิลล่าอะไรอย่างงี้เลยปะวิโอ้โหบอลสันหางว่ะโอ้โหไอ้นี่แหวกเลยอะเก่งกว่าดาวาเรนอีกมั้งเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วกูโดนเมื่อกี้ไปครึ่งหลอดเลยอะโคตรแรงโหแล้วมันโคตรอื่นเลยทุกคนผมจะเอามันลงไหมเนี่ยผมจะเอามันลงไหมเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมมันเลือดลดรัวๆเลยวะมันโดนอะไรวะมันไม่ได้ตายเพราะผมเลยแค่รับความว่องไวจากเซียวอยู่ไหนวะว่องไวจริงไหมเนี่ยโอ้โหวิ่งโคตรไวโปโปโอ้โหเหมือนโปเลยทุกคนอุ้ยนี่โปมันคงรู้สึกเงี้ยนะพรแห่งการควบโอ้มาดิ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 นี่ไงสายฟ้าโอ้โหทีเดียวก็จะตายแล้วปะเนี่ยโคตรแรงผมมากันไม่หวั่นไม่ไหวอืมกระจายกระจายกระจายไม่มี buff นี่ไม่เป็นทางชนะเลยนะเกม Tower Defense มันเนี่ยหมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยอุ้ยโคตรโหดแต่ไม่อยากได้นะไม่ต้องมานะหมดเรื่องวุ่นวายแล้วไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านจะได้ตั้งใจตั้งใจยิงเหรอโอ้โหแม่งระเบิดล้างโลกเฮ้ยมันเอาจริงแน่เลยเรียบร้อยละได้ผลแล้วแย่ละบอลสันหางนั่นไงเฮียบอลสันหางจริงด้วยยิงขึ้นฟ้าทำไมวะโอ้สะเก็ดตกใส่เมืองแน่เลยแย่ละโหมันดูไม่เจ็บหรอกเฮ้ยอะไรอะพื้นแตกเฮ้ยเซียวโอ้โหมาช่วยโคตรเท่พระเอกหรือเปล่าเดี๋ยวนะแล้วแม่งเกิดมหาภัยพิบัติมีคนสู้กันอยู่แค่นี้นะ หุยวายไปด้วยเหรอโคตรเท่อะกุ้งหนิงกุ้งเดี๋ยวนะอ๋อจะเอา Jade Chamber เพื่อแบบพุ่งชนหรือเปล่าเสียสละฉันเข้าใจแล้วล่ะนักเดินทางขอแรงหน่อยได้เลยซูเปอร์ไซยาจินดูเฮ้ย buff buff โอ้บินได้ไหมเนี่ยต้องบินได้แล้วปะคืออะไรวะบังใครวะเนี่ยอ้าวแล้วเมื่อกี้เราไม่ได้อยู่บน Jade Chamber เหรอถ้าอยู่ก็คงตายเนาะอุ้ยโลกอ๋อ warp ไปด้วยโอ้โหไม่ warp ทุกคนได้เลยอ่ะไอ้กุ้งโคตรโกงอ่ะเงียบสงบแล้วทุกคนปลอดภัย
ก็จะจบ quest ของเมืองนี้แล้วนะหมายถึงว่า quest หลักนะ
โอลาที่ดุร้ายของอสูรตัวนั้นดูจะจางลงไปแล้วจริงๆด้วยพลังของกิงโกเก่งคงกา หืมขาขาวอุ้ยมาดามปิงมาดามปิงแม่ของไฮโซปิงอุ้ยมาดามปิงนี่ผมไปดูประวัติมาตอนเขาสาวนี่เขาสวยมากเลยนะแม่งเหมือนเล่นมอนฮันโอ้ยภาพอะไรโคตรยาวกุ้ง คนไปไหนหมดอะมันโอ้โหแม่งเมืองร้างชัดๆเอ้าคนหายต่อหน้าต่อตาเมื่อกี้มันมีคนยืนอยู่ทุกคนเห็นเปล่าทั้งหมดเป็นความผิดของไอ้ชายค่ะไดมอนด์บอกเรียบร้อยเอ้ยผมว่าน่าจะใกล้เปิดได้ละได้มาอีกสามสิบเม็ดแล้วก็เคลียร์ quest หลักอีกได้มาอีกเม็ดหนึ่งปะใช่ได้มาอีกเม็ดหนึ่งตอนนี้ขาดสี่ร้อยเม็ดละประมาณร้อยหกสิบก็ได้มาอีกสามสิบเม็ด น่าจะพอนะผมคิดว่าใกล้ใกล้อะไม่ไม่ก็ขาดนิดหน่อยอะ ทุกคนครับตอนนี้เป็นเวลาตีสี่นะครับผมเพิ่งจะฟาร์มเพชรมาได้
เปิดได้สอง roll พอดี
แต่ว่าตอนนี้ต้องพูดเบาๆนะเอ้ยเมื่อกี้เผลอพูดดังเดี๋ยวแม่ตีนะครับเพราะว่านี่ก็ตีสี่แล้วครับผมเรามีลุงสามเม็ดแล้วก็
分け与えられた。
สองพันเจ็ดสิบเอ้ยสองพันเจ็ดร้อยนะครับ
ก็หวังว่าเราจะได้
คุณเจ๊จักรแร้ขาวตัวนี้นะครับ
Let's go motherfucker
roll แรกมาโอ้โหม่วงมาก่อนเลยนั้นขอหยานเฟยก็ได้หยานเฟยขอหยานเฟยซ้ำหรือไม่ก็ตัวใหม่ไม่งั้นตัวอื่นไม่เออแต่ตัวซ้ำดีกว่านะโอ้ my god bro ทำไมต้องได้บาบาร่าหุยหุยทุกคนไอ้เหี้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้เออเออยูจินโนเคลคูได้ยูจินโนเคลคูตัวนี้น่ารักน่ารักผมเล่นในเรื่องเขาไปแล้วนี่อุ้ยได้สองตัวก็ได้อยู่นะดีกว่าได้ตัวเดียวโอเคแล้วก็ได้อีก roll หนึ่งนะไหนก็เปิดแล้วกันมันมีจะมีสักครั้งไหมที่อุ้ยนี่ไงสีทองไอ้เหี้ยไม่ได้การันตีด้วยทุกคนเยี่ยเยี่ยยี่หลานยี่หลานขอร้องละขอร้องละขอร้องละ bro ขอร้องละขอร้องละขอร้องละไม่เอาหลุด rate ไม่เอาหลุด rate นะกูตั้งใจฟาร์มมากรอบนี้มึงต้องให้กูโอ้ยบาบาร่ามาอีกว่ะไอ้เหี้ยได้แล้วไอ้สัส โอ้โหทุกคนไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะไม่ได้โอ้โอ้ในที่สุดแล้วทุกคนไอ้เหี้ยการฟาร์มของเราถึงตีสี่ทำให้เราได้ เราให้เราได้เจ๊ยี่หลานมานะครับโอ้ไอ้เหี้ยโคตรคุ้มคุ้มมากไปเลยพี่ไปผมอยากไปเมืองญี่ปุ่นแล้วผม feel ไม่โคตรมอนฮันเลยทุกคนขอไป
เรือมีพายด้วย What the fuck มี cutscene ด้วยทุกคนมี cutscene นี่เดี๋ยวเหรออินาซึมะอีเลเว่นโก